อย่าไปคิดอย่าไปคิดมากเรื่องพวกเนี้ย
สองวันเองแหม
เนจิ้มจิ้มแล้วเย็นไหม
พี่ยังไม่สนใจเลย
พี่บอล
ไม่คือ ช่างทำผมก็บอกว่ามันต้องสลับกันแสกบ้างเพราะหวีมันโดนล้าง หนังศีรษะโดนล้างไปด้านนึงไง
มันมันไอ้นี่เว้ยมันต้องบำรุง กินกินฝรั่งเยอะ
วิตามินเอ
กินน้ำฝรั่งเว้ย
อ๋อรุ่นไบค์อะ อะไรอะ
มันเปิดที่กลับบ้าน
ฮะ
เที่ยงคืนยี่สิบห้ามันเที่ยงที่กลับบ้าน
อ๋อ อ๋อตั้งไว้เหรอ เสียงน่ากลัวเชียว
โหด
หืม
ยุงเหรอ
เวลาเราไม่มามันก็ไม่มีอะไรกินไงพอเรามามันก็เลยมี
ใช่ยุงมันหนีฝนมา
เออพี่บอลหิว
ถ้ามันไม่ได้เนสแย่เลยนะมีอะไรกินตั้งสองวันแบบนี้
แค่พี่บอลก็อิ่มไปสามวันแล้ว
ที่กัดจนบวมมาแล้วได้ดูเลย
อ๋อนี่บวมเพราะยุงกัด
ยุงแพ้ยุงไง
แผลยุง
ไปหาหมอก็ไม่หายหมอบอกแพ้ยุงแพ้ยุง
แหมพันอะไรวะ พันอะไรเนี่ยฆ่าให้ตายหมดเลยมายุ่งกับพี่บอลให้ตัวบวม
ยุง ยุงที่กัดอะไรเป็นโรคเท้าช้างอ่ะ
แพ้ยุงแพ้ยุง
เท้าเล็กกว่าอีกอ่ะไม่เช้าเท้าเล็กกว่าตัวอีก น่ารักเชียว
ทำไมอ่ะ
พี่บอลทำคู่กันหน่อยดิ เออ
เดี๋ยวพูดกันทำไมอ่ะ
เออถ่ายรูปถ่ายรูปเลยหนึ่งสอง
จริงอ่ะ